สวัสดีครับทุกคน อี พี นี้ครูวิทย์จะพาพวกเราฝึกพูดภาษาอังกฤษด้วยคำว่า เรากล้าที่จะ we dare to ตามด้วยกริยาช่องที่หนึ่งรูปปกติ ไม่มีการเติม s es ed ing แต่อย่างใดใน verb ช่องที่หนึ่งนะครับ ส่วนคำศัพท์ที่เราจะนำมาต่อเรียงกันเพื่อสร้างเป็นคำพูดให้ยาวขึ้น จากหน้าไปหลังนั้น จะเป็นคำศัพท์ในหมวดของเรื่องที่ต้องตัดสินใจ เป็นคำที่ใช้ได้ในการสื่อสารชีวิตประจำวันเลย รวมทั้งในการทำงานด้วย หลักในการแต่งประโยค เรียงคำจากหน้าไปหลังนะครับ เหมือนภาษาไทยเป๊ะเลย จุดที่ต้องระวัง สอง จุดก่อนนะครับ ก็คือการขยายคำนามให้ยาวขึ้นเรื่อยๆ กระโดดจากหลังมาหน้า และก็การฝึกวางคำถามทั้งคำถามสั้นและยาวที่หน้าคำพูดของเราทันที เรื่องของ adverb ใช้เหมือนไทยเราก่อนก็ได้ แต่ถ้าใครอยากเน้นย้ำเรื่องของ adverb แสดงท่าทาง เราเรียกเขาว่า adverb of manner นะครับ man แปลว่าผู้ชายหรือท่าทางนั่นเอง เราก็วางเอาไว้ที่หน้าคำกริยาก็ได้นะครับ ในส่วนของ adverb of time เราก็ใช้เหมือนภาษาไทยเราเลยก็คือวางหน้าคำพูดก็ได้ หรือวางไว้ที่ด้านหลังคำพูดก็ได้ เพราะว่าเราใช้เน้นในเรื่องของการสื่อสารเรื่องเวลาด้วยคำพูดภาษาอังกฤษนั้นใช้กริยา หากไม่ใช่กริยาจำเป็นที่ต้องมี verb to be มานำหน้าคำนั้นๆนะครับ บทนี้ครูจะไม่มีเกร็ดไวยากรณ์และก็เกร็ดของคำศัพท์ให้ไว้ที่ด้านท้ายบท เพราะเป็นคำศัพท์ที่เราสามารถใช้ได้เลยไปฝึกพร้อมกันครับ เรากล้าที่จะคิดให้แตกต่าง We dare to think differently. เรากล้าที่จะช่วยฝั่งตรงข้าม We dare to help the opponent. เรากล้าที่จะเชื่อใจพวกเขา We dare to trust them. เรากล้าที่จะดีขึ้นทุกๆวัน We dare to be better every day. เรากล้าที่จะตั้งคำถาม We dare to question. เรากล้าที่จะแตกต่าง We dare to be different. เรากล้าที่จะท้าทายศัตรู We dare to challenge the enemy. เรากล้าที่จะทำในทางที่ตรงกันข้าม We dare to do the opposite way.
เรากล้าที่จะทำลายหลักฐาน We dare to destroy the evidence. เรากล้าที่จะบอกตำรวจอย่างเปิดเผย We dare to tell the police openly. เรากล้าที่จะปกป้องสิทธิของเรา We dare to defend our rights. เรากล้าที่จะปฏิเสธข้อเสนอ We dare to refuse the offer. เรากล้าที่จะปฏิเสธสินบน We dare to reject the bribe. เรากล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง We dare to be ourselves. เรากล้าที่จะเปลี่ยนงาน We dare to change a job. เรากล้าที่จะเปลี่ยนตัวเอง We dare to change ourselves. เรากล้าที่จะเปิดเผยความลับ We dare to reveal the secret. เรากล้าที่จะฝัน We dare to dream. เรากล้าที่จะพูดภาษาอังกฤษ We dare to speak English. เรากล้าที่จะไม่สนอะไรเลย We dare to disregard everything. เรากล้าที่จะไม่เห็นด้วย We dare to disagree. เรากล้าที่จะยืนกราน We dare to insist. เรากล้าที่จะยื่นมือให้คุณ We dare to give you a hand.
เรากล้าที่จะยืนอยู่บนเท้าของเราเอง We dare to stand on our own feet. เรากล้าที่จะระงับทุกอย่าง We dare to hold all. เรากล้าที่รักหล่อนแบบไม่มีเงื่อนไข We dare to love her unconditionally. เรากล้าที่จะรับอาสา We dare to volunteer. เรากล้าที่จะเริ่มต้นธุรกิจที่นี่ We dare to start a business here. เรากล้าที่จะละเลยปัญหานี้ We dare to ignore this problem. เรากล้าที่จะสารภาพผิด
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel.
We dare to confess.
The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a
เรากล้าที่จะสู้เพื่อสิ่งที่ดีขึ้น
the money goes.
We dare to fight for the better. เรากล้าที่จะแสดงความรับผิดชอบ We dare to take responsibility.
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought
เรากล้าที่จะหยุดพวกเขา
goes the weasel.
We dare to stop them.
Tuppence for a needle, that's the way the money goes. Pop goes the weasel.
เรากล้าที่จะอยู่ข้างคุณ We dare to stay beside you. เรากล้าที่จะอยู่ที่นี่ We dare to be here. จบแล้วครับ อย่าลืมฝึกพูดบ่อยๆ ฝึกซ้ำไปซ้ำมาจนเราเกิดความกล้า แล้วก็หยิบยกเอาคำศัพท์ของพวกนักเรียนเองนะครับ มาแต่งเป็นประโยค ฝึกพูดกับตัวเองบ่อยๆ การสร้าง skill การฝึกพูด ฝึกแต่งเป็นรูปเต็มของประโยคเพื่อสื่อสารกับคนอื่นออกไป หรือหากไม่มีใครให้เราคุยด้วย ก็ฝึกเขียนด้วยตัวเราเองนี่แหละ ฝึกคิดเตรียมประโยคของเราไว้นี่แหละ เพราะยังไงภาษาอังกฤษก็เป็นภาษาที่สำคัญ ทุกคนพร้อมที่จะพูดแล้ว เจอกันใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย